นู่นรถไฟมาแล้วปอเช่
ใช่
นู่น
อันนี้
นี่กำลังวิ่งมาเลยครับ
มันจะวิ่งมาถึง
นี่ได้ชมวิวเรือแม่น้ำรถไฟวิวเมืองโอ้โห
รถไฟเท่มาก
นี่ปอเช่ชอบไหมครับ
ใช่
เฮ้ยดูพี่เบมน้องปอเช่ไปดูอะไรครับ นี่แหล่งไดโนเสาร์
BM and Porsche
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ โรงแรมแชงกรีล่าวันที่2นะครับ อันนี้เราจะเป็นห้องใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าห้องใหม่วันที่2ของเรานี้จะเป็นหน้าตาแบบไหน
ไปกันเลย
พาไปดูกันเลยครับ
โอ้
โอ้โห นี่ดูทางเข้า
โอ้โหยังไม่เห็นอะไรเลย
ก็ตกแต่งสวยแล้วครับ โอ้ปอเช่อะไรครับว้าว นี่เขาเปิดการ์ตูนไว้ให้แล้วเขารู้ว่ามีเด็กครับนี่แล้วโซฟาก็มีตุ๊กตาด้วย
นี่
โอ้นี่ เขามีเตรียมชุดของเล่นไว้ให้เล่นด้วยโอ้โห
ว้าว
นี่วันนี้ห้องพิเศษเลยครับ
หมู หมู
น้องๆได้เล่นกันเลย
หมู หมู โอ้หนูเต็ม
โอ้โห ของเล่นเพียบเลยดูดิ
เล่นไหมคะเบลลี่
นี่เป็นโดมอย่างนี้เลยครับ
ว้าว
มาเล่นไหมคะลูก
นี่ โอ้ยแล้วนี่โต๊ะทำงานสวยมากเลย
น้องสาวอยู่ไหน
โอ้ โต๊ะทำงานแบบเบื่อพอแบบรออะไรใช่ไหมก็สามารถดูอย่างนี้ได้ด้วย
โต๊ะทำงานแบบชมวิวเมืองเลยอันนี้โอ้โห ห้องนี้แบบพิเศษมากเลยอ่ะ
ใช่นู่นมีแมวด้วย
นี่เห็นวิวแม่น้ำด้วย
ใช่
นี่วิวสะพานแม่น้ำครับ
แล้วเขาขึ้นไปตีตรงนู้นได้ยังไงอ่ะ
นั้นขึ้นตึกไงด่านฟ้าก็ต้องขึ้นลิฟต์แหละครับสูงขนาดนี้
อ๋อ
นี่แล้วด้านนู้นก็มีวิวหน้าต่างนู้นนี่ครับ ไปดูกันหน่อย
นี
บอลใช่
่
ว้าวอันนี้เป็นวิวแม่น้ำแล้ว
วิเราเห็นสระน้ำด้วย
ว้าวนี่ห้องนี้ได้เห็นวิวสระน้ำที่เราไปเล่นกันด้วยครับ
ใช่ตรงนู้นนะห้องตรงข้างมันยังไม่
โน่นฝั่งนู้นเป็นไอคอน ก่อนหน้านี้ที่เราพักเราพักอยู่มุม
มุมนู้นเลย
มุมด้านเนี้ย นี่มันจะเห็นไอคอนเต็มๆแต่ห้องนี้จะเห็นไอคอนไม่เต็มนะแต่ว่าได้วิวแบบ
ใช่
หลายมุมอ่ะ
สระน้ำ ใช่
เนี่ยได้วิวสระน้ำตรงนี้ด้วยโอ้โหเจ๋งมากเลยครับ
เจ๋งมาก
มาเดี๋ยวเรามาดู ด้านในกันครับว่าห้องพักนี้มีอะไรให้เราบ้างครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาอันใหญ่
นี่มีโซฟาชุดใหญ่เลยครับนี่มีเก้าอี้ตัวหนึ่งด้วย
มีนาฬิกา
จะมีตุ๊กตาให้น้องๆได้กอดเล่นกันด้วยนะ
โต๊ะ
ตรงนี้ก็มีโต๊ะให้นั่งทานข้าวทานกาแฟกันได้นะครับเนี่ยแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งตรงนี้เอาไว้ชมวิวได้เลยชมวิวแม่น้ำ นี่เจ๋งมากเลยอ่ะโต๊ะเยอะมากครับ ดูน้องบอเช่เอาตุ๊กตามานี่แล้วตะกี้พี่เบมบอกจะโชว์อะไรครับ
นี่อันนี้สามารถปิดได้ด้วยเปิดได้ด้วย
นี่เขาเป็นม่านไฟฟ้านะครับนี่ อันนี้ปิดม่านบังตาสีขาวก่อนนะ นี่เขาจะมีปุ่มมาเนี่ยครับ นี่ปุ่มสวิตช์
อันนี้คือเปิด
ไหนปิดม่านทึบหน่อยครับพี่เบม ว้าวโอ้โห ไฮเทคมากเลยใช่ไหมครับ
ไฟฟ้าฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกัน
เนี่ยมีสองฝั่งเลยเป็นไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับ นี่ปิดแล้ว
ไม่เท่เนาะ
ไม่ต้องไปใช้มือรูดเลยนะครับ
อยากให้บ้านเรามีอย่างเงี้ย
มาต่อไปเรามาดูตรงนี้ครับพี่เบม
นี่ตรงนี้ที่ชงกาแฟ
โอ้โหนี่ห้องนี้มีเครื่องชงกาแฟครับนี่ มีกาแฟให้ด้วยนะนี่แล้วก็น้ำเปล่านะครับนี่กระติกน้ำร้อนนี่เป็นแบบกระติกเลยนะไม่ใช่กาต้มนะครับ ในเก๊มีอะไรบ้างครับ
มี
อ๋อนี่ไงมีแก้วชากาแฟนี่ตู้เย็น
ตู้
เย็นมีอะไรไหมครับ
เปิดไม่ออก โอ้
โอ้อันนี้น่าจะต้องเสียตังค์นะครับที่เขาซีลใส่ถุงไว้
ใช่
แต่ถ้าน้ำเปล่าก็ฟรีครับ ถ้ากินไม่พอกินก็สามารถขอเพิ่มได้นะน้ำเปล่าหมดยัง
ที่ชง
กาแฟ
นี่ก็มีกาแฟชงแบบผงนะครับ
ใช่
แล้วก็มีชาด้วยประตูนู้นมีอะไรไหมครับ
ก็คืออะไร
ไหนขอดูหน่อยครับ โอ้โหเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ ไปเดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นกันต่อ
ไป นี่ตรงนี้มี
ตรงนี้มีเตียงเสริมให้ด้วยนี่เรามากันหลายคน นี่ก็จะมีผ้าไว้ให้นะครับ นี่ก็จะเป็นพวกแชมพูสบู่
โอ้
นี่แปรงสีฟันยาสีฟัน ไปดูต่อครับต่อไปเป็นอะไร
ตรงนี้ห้องน้ำ
มาดูห้องน้ำก่อนครับโอ้โห
ห้องน้ำมีหลายห้องมาก
ว้าวนี่ห้องนี้ก็มีอ่างอาบน้ำให้น้องๆได้แช่กันอีกแล้ว นี่อันนี้ก็เป็นโถสุขภัณฑ์นะครับ
ใช่
เป็นเขาแยกเป็นสัดส่วนเลยนะ
ใช่
เนี่ยเป็นบล็อกเลย
แปรงฟันด้วย
นี่แล้ว อ่างล้างหน้าครับมี2อ่างเลยนี่ อันนี้ห้องแบบพรีเมียมมากเลยครับอันนี้ นี่ กระจกบานใหญ่เลยนี่มี โต๊ะแต่งหน้าของผู้หญิงด้วยนะครับโอ้โห สวยมาก เนี่ยมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นั่งเลย นี่แล้วหมุนมาดูด้านนี้ครับ shower box
อ๋อที่นึกว่ามันล็อกอยู่เนี่ย
เปิดหน่อยครับ นี่ shower box มีอันนี้มีที่ให้นั่งด้วยนะ แบบนั่งขัดตัวนั่งอาบน้ำ หรือจะนั่งทำใจ นี่เจ๋งมากเลยห้องนี้
เจ๋ง
มาต่อไปเรามาดูห้องอะไรครับ
ห้องนอน
โอ้ยก่อนไปดูห้องนอนดูดิ ตรงนี้สวยมากเลยออกจากประตูอ่ะประตูห้องน้ำอ่ะ มีลายไม้ฉลุ ไหนห้องนอนโอ
นี่
้
มีขวดน้ำด้วย
ว้าว นี่เขามีคุกกี้ให้เราอีกแล้วครับว้าวดีมากเลยสมนาคุณ
ใช่มีขวดน้ำห่อนี้ด้วย
มีน้ำเปล่าอยู่ในห้องนอนนี่แล้วเตียงใหญ่มากเลยครับ
ใช่
โอ้โหเตียงมันเริ่มเลย
ลง
นี่แล้วห้องนอนมีทีวีให้อีกเครื่องหนึ่งนะเท่ากับว่ามี2เครื่องเลย
ใช่ จองเครื่อง
นี่ตรงนี้มีโซฟาครับนี่ห้องนอนนี้ก็มีวิวเมืองอีกนี่ โอ้โห หน้าต่างเยอะมากห้องนี้
ใช่
เนี่ยแล้วนอนชมวิว สวยงามเลยครับทั้งวิวแม่น้ำวิวเมือง
อันนี้น่าจะเป็นม่านไฟฟ้านี่
นี่ก็มีม่านอีกแล้ว
ใช่นี่อยู่ตรงนี้มีปุ่ม
อ๋อเป็นม่านไฟฟ้าเหมือนกันนะ
จะดู
นี่พี่เบมจะปิดแล้วครับ
ปิด
นี่ปิดแล
ปิดพ้ร้อมกันเลย
ว
โหมืดตื้อเลย
มืดเลย
โอเคเปิด
นี่สะดวกสบายครับ
ว้าว เนี่ยพอเราจะนอนเราไม่ต้องปิดไฟเราแค่ปิดอันนี้ก็มืดแล้ว
ใช่ นี่เจ๋งมากเลยครับ
มีรถไฟด้วย
นี่แล้วในห้องนอนนี้มีตู้อันนี้ด้วยครับตู้เสื้อผ้าเหรอครับ
เปิดเลยป่ะ
เปิดได้ไหม
อ๋อนี่เปิดข้างๆ
เปิดได้ไหมครับ
โอ้ตู้เสื้อผ้า
นี่มีชุด อาบน้ำนะครับ แล้วก็มีเตารีด ดูพี่เบียมไปเต้น
อ๋อรถไฟ
นี่น้องบอเช่เปิดด้านนี้มีตู้เซฟ
ตู้เซฟ
ไหนลิ้นชักมีอะไรไหมครับ
No have anything.
โอ้โหว่างเปล่าแล้วครับ
No have anything.
ไม่มีเลย
โอ้ บ้า
นี่ห้องนี้เจ๋งมากเลยอ่ะป๊าชอบวิวแบบ ดูได้หลายทางมากเลยอ่ะ
ใช่หนูชอบม่านไฟฟ้า
ถ้าเกิดเขามีการจุดพลุปีใหม่เราก็จะเห็นทั้งวิวฝั่งไอคอนแล้วก็เอเชียทีคเลยนะครับ
ใช่
เบลลี่ครับดูรถไฟเลยครับนอนจอดดู
นี่ดูน้องๆได้ดูรถ
พี่บายจ้า พี่บาย
นี่เขาจะมีรถไฟด้วยนะ
มีรถไฟด้วยนะแต่เกี้ยวนะรถไฟ
รถไฟฟ้าครับ สะพานนี้ สถานีตากสินนะครับ
ไปที่ไป
ใช่ตักสิน
ที่ชาที่ไป
นี่ดูน้องๆนั่งชมวิวกันใหญ่
เฮ้ยรีบเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
<laughs> โอ้นี่น้องๆนั่งดูทีวีดู YouTube กันละโอ้ยนี่ช่องใครครับเนี่ย
BMM
ว้าวนี่ดู YouTube ช่องเตงด้วย <laughs> BM and Porsche เลยนะ นี่โทรทัศน์เขามีแอปพลิเคชัน YouTube ให้ดูนะครับ ดูน้อง Porsche ยืนชมวิวอีกแล้วครับ นู่นรถไฟมาแล้ว Porsche
ใช่
นู่น
นี่
นี่กำลังวิ่งมาเลยครับ
มันจะวิ่งมาถึง
นี่ได้ชมวิวเรือแม่น้ำรถไฟวิวเมืองโอ้โห
รถไฟเท่มาก
นี่ปอร์เช่ชอบไหมครับ
ใช่
<laughs> ปอร์เช่ชอบนะเนี่ยยืนชมวิวอยู่
นี่
นี่
มีสระน้ำด้วย
ปอร์เช่มองสระน้ำด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวห้างไอคอนสยามกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปนั่งรถไฟฟ้า BTS กันนะ เดี๋ยวเราขึ้นรถของโรงแรมรถมีรถบริการนะครับ
โอ้ เรามีนั่งรถตู้ด้วย
ได้นั่งรถตู้ด้วย
ไป
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่เดี๋ยวเรามา ขึ้นรถไฟฟ้า BTS กันครับ นี่เป็นสถานีสะพานตากสินนะ ดูพี่เบียมกับน้องบอเช่เดินเอา มีบันไดเลื่อนไม่ขึ้นอยากออกกำลังกาย นี่ BTS สะพานตากสิน มาเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนครับนี่เราซื้อตั๋วมาแล้วนะครับ เราจะไปลงที่ สถานีกรุงธนบุรี
ใช่เสียงดังมาก
อันนี้ ตั๋วคนละ16 บาทนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราต้องไปต่อสายสีทองอีก
เสียงดังมากๆ
นี่เป็นถนนไงเสียงเลยดังครับนี่ เนี่ยนี้จะเป็นโรงแรม แชงกรีล่าที่เรานอนนะครับแต่อันนี้เป็นตึกเก่า ของเรานอนตึกใหม่ด้านใน นี่เดี๋ยวเรานั่งรถไฟไปทางนี้ครับ รถไฟมาแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นแล้วครับรอรถไฟจอดสนิทก่อน
ได้ รถไฟ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
ไปขึ้น
Attention please. This train is for
บาเช่ไปนั่งลูก
มองดีๆมองดีๆมองดีๆ
นี่เราถึงสถานีกรุงธนบุรีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อสายสีทองกัน นี่เราไปต่อรถไฟฟ้าสายสีทองกันนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วไป ขึ้นรถไฟต่อครับ ขึ้นเลยขึ้นเลย ไปแล้ว
เป็นโพนีค่ะ
สถานีต่อไป เจริญนคร Next station เจริญนคร
วันนี้
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่มีกีดขวางบริเวณประตู ไม่มี
เดี๋ยว
นี่เราถึงแล้วครับ ห้างไอคอนสยาม นี่ตรงนี้จุดที่เรายืนคือเป็นสถานี ของห้างไอคอนสยามนะ เนี่ยกว้างใหญ่มากเลยครับ
ใส่ด้วย
นี่อันนี้ก็เป็นห้างไอคอนสยามไปเดี๋ยวเราเข้าไปในตัวห้างกันแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนก่อนครับ
ฮะ
เราจะไปที่ไหนก่อนครับ
ไปดูของเล่น
โอ้โหเข้ามาไปดูของเล่นเลยให้น้องๆไปดูของเล่นก่อนไม่ได้มาห้างนานมาก ไปให้น้องๆไปดูของเล่นก่อนแต่ไม่ซื้อนะไปดูเฉยๆนะครับ นี่น้องๆมาถึงแหล่งของเล่นแล้วครับ
เห็นแล้วอยากได้
ดูอะไรครับ นี่รถไฟ
นี่ของเราจะลาแกะกัน
นี่สถานีรถ
อันนี้
นี่รถของพวกไอโทมิก้าเฮ้ยเขามีรถก็อดซิลล่าแบบเราด้วย
อันนั้นของเราเนี่ยด้วย
ใช่
เฮ้ยเรามีเกือบทุกคันเลยนะในนี้
ใช่
นี่เป็นเมืองเลยครับแต่เราไม่มีเมืองนะมีแต่รถ
มีที่สุ่มไดโนเสาร์
นี่พวกกาชาปองครับ
มีไหม
มีกาชาปองหลายอย่างเลยเฮ้ยมีปืนด้วยโอ้โห
อยากได้เหรอ
ปืนกลเลยนะเนี่ย
ไม่มี
เฮ้ยนี่รถไฟดาบพิฆาตอสูร ว้าวนี่มีโมเดลด้วยครับเนี่ยไว้แบบ แต่งตัวได้เปล่าครับเนี่ย
มันไม่มีดาบ อ๋อมี
นี่พวกนี้มาแล้ว
มาแล้ว
นี่รถ มาใหม่อีก5 คันเลย รถดาบพิฆาตอสูรแล้วก็มีรถไฟด้วย นี่อันนี้เป็นพวกรถตีลังกาป่ะครับ
รถบังคับ
เป็นรถบังคับแบบวิบากอ่ะแบบตีลังกา
อันนี้
นี่อันนี้ที่เราเคยรีวิวไปหุ่นยนต์ต่อสู้
อันนี้แบบใหม่
โหนี่เขามีตัวใหม่มาด้วย
ตัวใหม่อย่างเท่เลย
โรบอท
นี่โรบอท อันนี้เป็นแบบหุ่นยนต์บังคับครับตัวนี้
หมา
มีหมาด้วยมีหมา
ยืด
นี่เป็นแบบหมาของเล่นอ่ะเขาเล่นของเล่น
หาของเล่น
นี่ตรงนี้โซนปืน Nerf ครับ เฮ้ยนี่เป็นพวกปืนรุ่นใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะ เนี่ย
อุ้ยหนูชอบปืนเลย
ปืนมาใหม่ใช่ปะ
ใช่เนี่ย
อะไรเนี่ย Halo Nerf เหรอ
นี่อันไอพวกนี้อันนี้มันเป็นเกมของอันนี้
อ๋อเป็นปืนของเกมตัวนี้ใช่ไหม
เป็นเกมของคอมพิวเตอร์
อ๋อป๊าป๊าไม่รู้นะเนี่ย
มัน
เนี่ยเขามีเป้าให้ซ้อมยิงด้วยครับ โหด้านนี้ก็มีเฮ้ยดูดิ
โอ้ยอย่างนั้น
นี่ปืนแบบปืนปีศาจเหรอครับเนี่ย
เป็นไดโนเสาร์
ปืนแบบดูน่ากลัวมาก
ไดโนเสาร์
เฮ้ยนี่เหมือนสามเขาเลยเนี่ยไดโนเสาร์เหรอไดโนสคอร์สเหรอ
ดูดิ ตัวนี้ใช่ไหม
ถุงปืนถุงกระสุน
อ๋อ ปืนไดโนเสาร์เท่มากเลย โอ้ลูกกระสุนเพียบเลยครับ
โหซื้อมาให้หมดเลย
อะไรครับวอเช่เฮ้ยนี่หุ่นยนต์ที่เราเคยรีวิวนี่แต่นี่มันเป็นแบบตัวเล็กนี่ด้านล่างเป็นตัวใหญ่โหมีตัวใหม่ด้วยครับ
ใช่ตัวเล็ก โอ้
เราเคยรีวิวไปแค่2ตัวเองนะ นี่อะไรครับโอ้เขาทำเป็น อะไรอะเหมือนสงกรานต์เหรอ
สงกรานต์ปิกาจู
ก่อเจดีย์ไซน์อย่างนี้อะครับ
<laughs> นี่
มี
นี่โอ้โห
ธานอส
นี่บรรดาเหล่า X-Men เนี่ยมีมือธานอสด้วยเฮ้ยดูพี่เบมน้องวาเช่ไปดูอะไรครับ นี่แหล่งไดโนเสาร์
ตัวนี้ได้ใหญ่มาก
ว้าวนี่พี่เบมดูตัวอะไรอยู่ครับ ซูโชมินัสเหรอ เนี่ย นี่ตัวใหม่ๆตัวพวกนี้เรายังไม่ได้รีวิวนะไม่รู้ว่าเป็นรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่า
ตัวนี้เรารีวิว
อันนี้เรามีแล้วเรารีวิวไปแล้ว
ให้เราสลัดด้วย
โอ้โหคาโนเซรัสตัวใหญ่
นี่คาโนทอรัส อันนี้ก็รีวิวไปแล้วนะอุ้ยนี่บูตัวบิ๊กบึ้ม
มาเจอนี่
โอ้นี่มีคาโนทอรัสตัวบิ๊กบึ้มเหมือนกัน อันนี้เรายังไม่ได้ซื้อนะเรายังไม่รีวิวเดี๋ยวหมดตูดเนี่ยซื้อหมดเนี่ยหมดตังค์พอดี <laughs> นี่โอ้ยนี่แหล่งไดโนเสาร์เฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ ไอ้นี่มันจะเหมือนตัวบูกับอินโดมินัสใช่ป่ะที่เรามีอ่ะคล้ายๆกันไหม
น่าจะคล้ายๆ
เป็นตัวแบบน่ารักน่ารักอ่ะ
ตัวเล็ก
นี่อันนี้เราก็รีวิวไปแล้วตัวทีเล็กตัวนี้ โอ้นี่แหล่งไดโนเสาร์เลยครับตรงนี้
โอ้ตรงนี้ก็มี
ไหนมีเหรอครับ
เล็ก
อ๋อนี่เป็นพวกตัวเล็กๆนะ
เล็ก
ว้าวเยอะมากเลยไดโนเสาร์ เดี๋ยวเราไป ทานอาหารเย็นกันแล้วดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราก็เดินเล่นอีกหน่อยเดี๋ยวเรากลับโรงแรมกันแล้วครับ เดี๋ยวเรากลับโรงแรมกันแล้วนะครับ นี่เราขึ้นรถแท็กซี่ไฟฟ้าเลย ครับ สวัสดีครับ
ป๊าป๊านั่งข้างหน้าเลยยังไง
เดี๋ยวปั๊อันนี้ผมต้องนั่งด้านไหน
ป๊านั่ง ปอร์เช่ก็ได้
อ๋อ นี่เขาเปิดได้ด้วย โอเค ขอบคุณครับ
ขออนุญาตแนะนำ นิดนึงนะฮะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มสื่อสารระหว่างคนขับนะครับอินเตอร์คอมอันนี้คือเปิดนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็ปิด อันนี้ระดับแอร์แล้วก็สวิตช์ไฟครับผม control เองได้เลยสำหรับลูกค้า แล้วก็ของเราก็มีชำระผ่านช่องทางเดบิต
ครับ
ผ่าน ATM หรือว่าสแกน QR code นะฮะเดี๋ยวให้น้องเขาคีย์งานให้แป๊บนึงนะครับ
โอเคได้ครับผม จุดตรงนี้ก็เป็นปุ่มควบคุมนะครับ สามารถคุยสื่อสารกับผู้โดยสาร คนละขับ แล้วก็ปรับแอร์ปรับลมแอร์ได้นะครับ นี่มาดูด้านใน
เท่มากเลย
นี่ตรงนี้ก็เปิดได้อีกนะ นั่งได้อีกคนหนึ่ง
บีเอ็มจะไปนั่งไหม
ไม่ได้มานั่งตรงนี้มา
นี่ มีทีวีด้วยครับ นี่มันเป็นเก้าอี้แบบดีดไงต้องนั่งไว้
มาให้จับ
นี่เรานั่งหันหน้าเข้าหากันเลยครับ แท็กซี่ไฟฟ้านะคันนี้เรายังไม่เคยนั่งเลย
ใช่
เขาจะมีสถานีตรง เขาเรียกว่าอะไรจุดจอดตรง
ไอคอน
ห้างไอคอนสยาม นี่เราก็นั่งกับโรงแรมแชงกรีล่าที่เราพักนะครับ
โอ้ดูมันจอดิ
นี่ดูน้องๆได้นั่งรถ นี่เราใกล้ถึงโรงแรมแล้วนี่โรงแรมอยู่ฝั่งนี้ แชงกรีล่า
ซินโดริล่า
นี่ถึงโรงแรมเราแล้วโอ้โห
โอ้โห
ทางขึ้นยกเยกครับ
ยกเยก
นี่ถึงแล้ว
โอ้โห ว้าว
ก็ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วปาปีเนาะ
ถึงแล้วลงรถครับเราลงรถแล้วนะครับตะกี้เราใช้การสแกนจ่ายนะครับ ไปเข้าโรงแรมกันแล้ว ตรวจอุณหภูมิก่อนครับ โอเค สวัสดีตอนเช้าครับ นี้เราลงมาทานอาหารเช้ากันแล้วนะครับ นี่เราทานริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ แต่วันนี้อาหารเช้าของเราจะเป็นแบบ สั่งนะครับ สั่งอาราคาร์ทนะเนี่ย แต่ว่าก็เสิร์ฟได้ไม่อั้นนะสั่งได้ตลอดจนกว่าครัวจะปิด นี่เมนูครับ
กินน้ำ
โอ้โหตรงนั้นแบบนกเยอะมาก
นี่ปอเช่ กินน้ำอะไรครับ
น้ำส้ม
น้ำส้มนี่น้ำส้มที่นี่อร่อยมากเลยนะ ส้มแบบคั้นสดๆเลย
นู่นนกเต็มเลย
นี่เรานั่งอยู่ด้านนอกไงนกก็จะมา
น้ำมีเรือด้วย
นี่วิวไอคอนสยามด้วยครับ
เมื่อวานเราได้แบบไอคอนสยาม
แต่ช่วงนี้น้ำขึ้นสูงหน่อยนะช่วงนี้มันมีพวกพายุอะครับเขาเร่งปล่อยน้ำนะเนี่ย ช่วงนี้มีข่าวต่างจังหวัดน้ำท่วมเยอะมากเลย
ใช่
เนี่ยน้ำตรงนี้ก็สูงขึ้นเลยครับ เดี๋ยวเรามารอทานอาหารเช้ากันนะครับ
ครับ
นี่อาหารเช้าของพวกเรามาแล้วนะครับ ของป้ากะเพราไก่ไข่ดาว นี่ของน้องๆกินนี่ครับข้าวเหนียวหมูปิ้ง นี่
อร่อย
ผมมาสั่งนี่ด้วยนะติ่มซำครับ แล้วก็มีซุปมิโซะ
อร่อยมากเลย
นี่น้องๆชอบกินพวกข้าวเหนียวกันครับ สั่งข้าวเหนียวกันมาเยอะมากเลย อร่อยใช่ไหม
ข้าวเหนียวอีก
อาหารแบบนี้ที่ช่วงเช้าครับที่เขาไม่ใช่บุฟเฟ่ต์เป็นเพราะว่าวันนี้วันจันทร์ ปกติก็คือจะเป็นบุฟเฟ่ต์แหละจะเป็นเสาร์อาทิตย์ครับ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะเป็น à la carte ให้เลือกสั่งแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้น้องๆไปกินกันก่อนนะครับ
ใช่นี่
เดี๋ยววันนี้เราก็ไปทำการเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมกันแล้วเนาะ
ใช่
เดี๋ยววันนี้เราก็ขอปิดคลิปกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ วันนี้ขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง BM ไว้แค่นี้นะครับลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย